สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับ นั่งคุย Warhammer ครับ วันนี้กลับมากันอีกแล้วเนาะกับอีกหนึ่ง unit ของ Wolf ครับ ที่ unit แม่งโคตรเท่เลยนะครับ เห็นหน้าจอก็ดูแล้วครับ กับ Logan Grimnar นั่นเองหนึ่ง unit ครับ ที่เอาไปลองเล่นมาแล้ว นั่งทำสีแต่แล้ว และโคตรชอบเลยแม่งเท่จัดเลยนะครับ Logan Grimnar เป็นเหมือน Chapter Master ของ Space Wolf นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง unit ที่จริงๆมันมีของเก่ามีแบบนั่งเลื่อนมีอะไรด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าส่วนตัวว่าตัวใหม่แม่งเท่กว่าเออแค่นั้นแหละนะครับ ไปดูกันดีกว่า ด้วยตัวโลแกนเนี่ยมันใส่เกราะ Terminator นะครับ แล้วก็มันเลยมันทำจาก move ห้าเลยกลายเป็น move หกนิ้ว toughness ห้าครับ ตามภาษา Terminator save สองบวกครับ wound แปดนะครับ wound ไม่น้อยเลย Leader หกครับ โอ ซี หนึ่ง แล้วก็มี Invul Save สี่ ตามภาษา Terminator นั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถ lead ได้นะครับ lead ได้แค่กองเดียวเท่านั้นคือ Wolf Guard Terminator นะครับ ก็ Wolf Guard Terminator ใส่ตั้งแต่ ห้า คนถึง สิบ คนนะครับ เราเคยพูดไปแล้วเนาะ แล้วก็มันบอกเลยครับว่าถ้าจะเอาตัวเนี้ยขึ้น transport นะครับไอ โลแกนเนี่ยขึ้น transport มันบอกว่าถ้าขึ้น transport เนี่ย unit เนี้ยจะเท่ากับสี่ infantry นะครับ เพราะมีหมา สอง ตัวตัวมันเท่ากับ สอง คนก็เลยกลายเป็นสี่ infantry นะครับ ถ้าคุณจะยัดรถก็สี่ infantry ถ้ามี Terminator อีก ห้า คน เท่ากับว่ามันจะกินอีก ก็กินอีก สิบ ที่ถูกไหมที่ละ สอง คน ต้องนั่งแบบรถแบบ สิบสี่ คนได้จำไม่ได้กันไหนบรรทุก สิบสี่ คนได้นั่นแหละนะครับ ถึงจะขึ้นรถได้ แต่จะไปแคร์ทำไมครับ ในเมื่อมันมี ability Deep Strike อยู่ ก็บินลงมาในสนามเลยสิ มี Deep Strike มี Leader Faction Oath of Moment นะครับ แล้วก็มี ability ก็คือ High King of the Fenris นะครับอ่า skill นี้ขออนุญาตแปลง่ายๆเลยดีกว่า เพราะว่าอ่านไปตอนแรกก็งง แล้วก็ไปถามไปถามมาก็เข้าใจได้แล้ว คือตัวมันจะอยู่ในสนามหรือไม่อยู่ก็ได้ มันให้เลือก Space Wolf หนึ่งตัวที่อยู่ใน Reserve คุณจะเลือกแบบคุณจะอ่าคุณจะเลือกใน Static หรือใน Reserve ปกติได้ คือคุณจะเลือกตัวที่มี Deep หรือไม่มี Deep ก็ได้อ่าเมื่อจบในช่วง move แรกอะที่สู่เข้าสู่ช่วงเรียน reinforcement อะคุณสามารถสั่งกองนั้นอะเข้ามาในสนามได้เลย อารมณ์มันเหมือนว่าตัวเนี้ยมันไปเร่ง turn turn หนึ่งให้ไอ้ skill เนี้ยมันไปเร่ง turn ให้ตัวนั้นอะหนึ่งตัวโดดลงมาในช่วงของ turn แรกได้เลย ซึ่งมันเลือกตัวเองได้ด้วยนะ มันเลือกตัวมันลงมาได้ด้วย และถ้าตัวนั้นน่ะมี skill Deep Strike มันก็ลงตรงไหนก็ได้ ให้ห่างศัตรูเก้านิ้ว ถ้ากองที่มันเลือกไม่มี มันก็จะเข้าจากขอบสนาม ซึ่งเอาจริงๆนะ เวลาคุณมีตัวนี้จริงๆอ่ะ มันบอกว่า one per battle round ถูกปะมันสามารถเลือกได้ มันไม่เลือกตัวเองอ่ะ มันก็เลือก Arjac Rockfist โผล่ออกมา มีอยู่แค่สองกองแล้วก็ lead Terminator มาทั้งคู่ แล้วมันเพราะมันจะเอา Deep Strike ลงมาแค่นั้นแหละนะครับ เอาลงมากลางสนามเอาลงมาทำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าส่วนตัวของแอตโตให้ฟังที่ไปเล่นมานะครับ มันจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น แต่ก็เดี๋ยวแปะโป้งไว้ก่อนนะ เข้าใจว่า skill เป็นอย่างนี้แล้วกัน และต่อมาครับก็จะมีตัวของ Guide of the Wolf นะครับ ก็คือเป็นออร่า ออร่ามันเนี่ยเอาจริงๆแม่งสร้างความชิบหายกับทัพศัตรูระดับหนึ่งหลายๆคนบอกว่าไม่ดีแต่ส่วนตัวแอตโตมองว่าแม่งกวนส้นตีนดีชอบเมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับ target เป้าหมายในกองทัพตัวเองเนี่ยด้วยที่จะให้ stratagem เนี่ยถ้าอยู่ในระยะ สิบสอง นิ้วรอบตัวมันน่ะไอตัวที่ต้องจ่าย gem ต้องจ่ายเพิ่มอีกหนึ่ง gem สมมุติคุณจะจ่าย reroll command คุณต้องจ่ายหนึ่ง ซี พี เพื่อ reroll command คุณต้องจ่ายสอง ซี พี แทน คุณจะอ่า ทำอะไรอะ Overwatch คุณต้องจ่ายสอง ซี พี ในการ Overwatch และถ้าทัพไหนไม่มีตัวเกณฑ์ ซี พี รู้เรื่องครับ รู้เรื่องคำว่ารู้เรื่องนี่คือรู้เรื่องจริงๆนะคือ เรียบร้อยอ่ะโดนโดนมันแบบดัก ซี พี ไว้หมดเลยอ่ะแล้วก็เผา ซี พี เล่นนะเดี๋ยวอันนี้ก็แปะโป้งไปคุยตอนปลายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูอาวุธกันก่อนครับอาวุธ range มันมีปืนตรงแขนมันนะครับเป็น Storm Bolter เออก็ทำไม Terminator ทั่วไปมันไม่ติด Storm Bolter ไว้ตรงแขนวะเออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะโอเคยิงยี่สิบสี่นิ้วครับสองลูกแต่มี rapid fire สองถ้ายิงในระยะไม่เกินสิบสองนิ้วนะครับก็จะยิงได้สี่ลูกฮิตที่สองบวกครับ strength สี่ เอ พี ศูนย์เจาะเกราะไม่มีนะลูกละหนึ่ง damage ก็ปืนพกอะครับความแรงเท่าปืนพกอะแต่ยิงไกลขึ้นแล้วก็จะมีไอ melee ครับจะมีตัวขวานมันขวานมันตีได้สองแบบแบบแรกก่อนแบบ strike ก็คือตีเป้าเดียวนี่แหละเอา strength สูงตีหกครั้งครับสองบวก strength แปด เอ พี ลบสองลูกก็สาม damage เออเข้าสักสามลูกโดนเก้า damage เอาง่ายๆถ้าถ้าโชคดีตีรถถังและเข้าสักสี่ลูกรถถังอาจจะระเบิดได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า sweep นะครับ sweep เนี่ยตีสิบครั้งสองบวกเท่ากัน strength หกนะครับ เอ พี สองลูกละหนึ่ง damage อันนี้ไว้ตีกวาดนะซึ่งก็อยู่ตามสถานการณ์แล้วกันต้องพูดอย่างนี้นะครับคือถ้าคุณเล่นไปเรื่อยคุณจะรู้ว่าตอนไหนควร strike ตอนไหนควร sweep นะครับคือการที่ได้ลูกเยอะแต่ strength น้อยช่างก็ก็ไม่ดีเสมอไปแล้วก็จะมีเป็นตัวหมาครับมันชื่อว่าทรินักกับแอนเฟนริดก็คือซ้ายกับขวามันนั่นแหละจะเป็น Extra Combat นะครับเอ๊ะเป็น Extra Attack ก็คือถ้าคุณเลือกตีอ่ะสมมุติคุณไปตีเป้านี้คุณตีแบบ strike ไปนะครับปั้งไปแล้วคุณถ้ามันมี skill ว่า Extra Attack เนี่ยมันสามารถตีเพิ่มได้นะครับก็เป็น melee เพิ่มได้อีกหกครั้งตีสองบวกครับอ่า strength ห้า เอ พี ลบหนึ่งตีดีกว่าหมาทั่วไปอีกนะแล้วก็ลูกละหนึ่ง damage ครับอันนี้ก็ตีเอาจริงๆถ้าเอาโลแกนไปตีคนน่ะรู้เรื่องเลยเพราะแม่งมี Extra Attack ด้วยนะครับมันอย่างน้อยมันตี sweep ไปแล้วตีตัวของหมาไปอีกเนี่ยมันตีสิบหกครั้ง ตี marine ด้วยกันเองอ่ะตีที่สามบวกถ้าตีคนตีที่สาอ่าสามบวกกับสองบวก นะครับถือว่าค่อนข้างแรงนะตีถ้าถ้าพวกตัวเล็กๆอ่ะเลือดตัวละหนึ่งอ่ะกวาดได้ยกกองอ่ะแทบกวาดได้จริงๆนะครับแล้วก็ถือว่าตัวของโลแกนเนี่ยอาวุธจะมีแค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรเยอะหลักๆก็ใส่สนามใส่ลงมาในสนามเขาจะไม่ใส่ตัวเดียวหรอกคิดว่าเอามาใส่ Terminator ข้อเสียของมันเลยข้อเสียของมัน base มันใหญ่มาก base แม่งใหญ่เท่า Dreadnought base แปดสิบมิล base ใหญ่เท่า Dreadnought เลยนะครับแล้วก็เท่าที่เอาไปลองเล่นมาแม่งป่วนมากซึ่ง คลิปนั้นน่าจะลงไปก่อนแล้วแหละมันคลิปที่เรา report กันสองคนนะครับ report แอตโต report กับรุ่นน้องไปเล่นกับซิสเตอร์มา แอตโตเริ่มก่อนวันนั้นแอตโตจำได้ว่าเริ่มก่อนแล้วก็โลแกนเนี่ยไปอยู่ใน Static Reserve อ่าไปอยู่ใน Reserve แล้วง่ายๆ ซึ่งแอตโตจะมี Reserve แค่ สอง ตัวจะมีโลแกนที่ lead Wolf Guard Terminator กับ Terminator Squad Terminator Squad ไอไอกองทัพที่ยิงได้อะนะครับกองกองทัพกลางนั่นแหละ เราไว้ใส่ใน reserve เอาไว้ สอง กอง และทีเนี้ยแอตโตคิดว่าตอนแรกเฮ้ยจะโดดสัก turn สองหรือว่าโดดอย่างอื่นหรือว่าทำนู้นทำนี่ดี เปิดการ์ดออกมา มีมิด secondary mission ที่บอกว่าให้เราไปยึดให้เราไป ไปในตัวของจุด objective ในอ่า No Man Land เพื่อไปทำเขาเรียกว่าอะไร เพื่อไปทำ action ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแอตโตก็เลยมันเป็น turn แรกไงซึ่งเอาจริงๆ เราไม่สามารถ move ธรรมดาไปถึง No Man Land ได้ มันยากมาก มันต้อง advance ไปแลกวานไปมันประกาศ action ไม่ได้แอตโตเลยใช้เทคมัน ตอนแรกเนี่ยกะจะกระโดดเข้าบ้านเขาและฆ่าเขาซึ่งโอเค มันทำไม่ได้ช่างมัน เราก็เลยแบบโอเค งั้นเอามันกระโดดไป ในในสนามเนี่ยมันจะเป็น layer ที่มันข้างๆ objective มันจะมีบ้านสองบ้านและเป็นบ้านทึบแอตโตกระโดดไปโดยเอาโลแกนไปยัดไว้ในบ้านทึบเลย แล้วมันจะเอา Terminator ต่อเดินต่อกันออกมา วางเรียงกันออกมา ตรงนั้นน่ะมันห่างจากศัตรูอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวสุดท้ายอ่ะตัวเดียว แตะลงไปที่ objective แล้วประกาศทำประกาศประกาศทำ action ตรงนั้น ซึ่งโลแกนมันจะอยู่ในกลางสนามเกือบจะกลางสนามมาดีเลยเพราะมันเป็นบ้านที่แม่งใกล้กลางสนามมาก ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออ่ะไอ Terminator หลังจากนั้น Terminator แอตโตตายหมดเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ability ของโลแกนที่บอกว่าเขาจะใช้ gem เนี่ยเขาต้องเพิ่มหนึ่ง ซี พี เนี่ยแม่งหนักมาก พอมันไปเหยียบกลางสนามได้เมื่อไหร่เหยียบบริเวณนั้นได้เมื่อไหร่ฮะไม่จำเป็นต้องว่าเอาเอาเอาแต้มนะฝั่งตรงข้ามก็เอาแต้มไม่ได้ คือเข้ามาแม่งอีลุงตุงนางกันอยู่กลางสนามอะพออีลุงตุงนางปุ๊บฝั่งตรงข้ามแม่งจะ reroll อะแบบสมมุติเขาจะ save อะเขาจะ reroll แม่งยังคิดหนักเลยแบบกูจะ reroll ดีไหมวะคือ มันทำอะไรมันก็ต้องคิดเวลาต้องจ่ายหนึ่ง ซี พี เพิ่ม เพราะว่าจริงๆ ซี พี มันมีจำกัด มันก็เลยแบบ เอ้ย กูจะใช้ เอ้ย กูไม่ใช้ ใช้ไม่ใช้ คือมันยืนแล้วตัด ซี พี เขาเยอะมาก มันยืนแบบกด ซี พี เขาไว้เยอะมาก และถ้าอันนั้นอ่ะเขาโชคดีว่าเขายังมีตัว gen ซี พี ถ้าเขาไม่มีตัว gen ซี พี นะ แตก คือทำอะไรแทบไม่ได้ อย่างที่เราเคยคุยกันว่า ซี พี จริงๆอ่ะ เล่นเกมหนึ่งมันมีอยู่ประมาณ สิบห้า ซี พี แค่นั้นแหละ มันไม่ได้มีมากกว่านั้นหรอก มันจะมีแค่ turn เรา turn เขา turn ละห้าเป็นสิบใช่ป่ะ แล้วก็จะมีแบบตัว gen ซี พี ให้ gen ให้ได้ turn ละหนึ่ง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 หรือว่าคุณจะจบ turn คุณไปเผา mission ทิ้งคุณก็ได้หนึ่งแค่นั้นเอง คือมันมีไม่เกิน สิบห้า ซี พี หรอก และคุณต้องมาจ่ายทีละสอง สอง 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 หรือสามอย่างเงี้ย โอ้โห บอกเลยว่าแทบแตกอะแทบแบบ point ซี พี ไอตัวของ gem ค่าจ่าย gem คุณจ่ายแทบแตก และโตก็หลบอยู่แค่นั้นอะไม่เอาออกมันตีด้วยเพราะมันโดนไปสี่ wound แล้วมันเหลืออยู่สี่ wound แล้วก็รู้สึกว่าเออไม่ต้องทำอะไรกับมัน ให้มันยืนอยู่ตรงนั้นอะให้แม่งหลบอยู่ตรงนั้นไปอะเขาก็ยิงอะไรมันไม่ได้เพราะมองไม่เห็นมันมันก็หลบอยู่ในบ้านแต่ข้อเสียอย่างที่บอกคือ base มันใหญ่มากพอ base มันใหญ่มากอะบางทีด้วยความหลบหลบไม่พ้นนะเว้ยเออมันอาจจะลำบากอะไรอย่างนี้นิดนึงแล้วก็อย่าลืมนะตัวมันเป็น infantry ครับ ถึงจะ base ใหญ่มันเดินทะลุกำแพงได้นะ เห็นอย่างนี้มันเดินทะลุกำแพงได้นะเว้ยมันไม่ใช่เดินทะลุกำแพงไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็น infantry ธรรมดาแค่มันมีก้อนหินอยู่ตรงพื้นแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับ ตัวของ Logan Grimnar ถือว่าเป็นอีกโมหนึ่งที่ตอนแรกออกมาปุ๊บแล้วเรารีบกดซื้อเลยเพราะคิดว่าถ้าโมเนี้ยหมดมันหายไประยะหนึ่งแน่นอนเพราะว่าโมมันสวยมากนั่นเองนะครับประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ